สวัสดีค่ะ พาค่ำมาค่ำนี้ก็เย็นนี้ค่ำนี้ก็พา นิกกี้ไป เดินลาดตระเวนเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ นิกกี้ก็รู้เลยที่ไปนะคะ เพราะเคยพามาบ่อย นิกกี้ก็รู้ที่ไปตรงที่ลาดตระเวนนะคะ เดินลาดตระเวนไปเรื่อยๆแถว บริเวณลานพ่อปู่บริเวณทุ่งนานี่นะคะ มาถึงนี่แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวก็จะโค้งไป เลาะลาดตระเวนตรงแถวนี้ เดินดู บริเวณแถว หน้าละหลังลานพ่อปู่นะคะ แล้วจะเป็นทุ่งนานะคะ เจ้านิกกี้ดมหาอะไร ดมหาหนูนาอีกแล้ว ไป รู้จักหา รู้จักกิน เห็นไหม เจออะไร ดมหากิน มีอะไรมั่งกินผิดปกติอะไรมั่ง เดินหากินปกติผิดปกติไหม อ้าวเดินไปทำไมแถวนู้น มาพี่ มาพี่มาพี่ มาเดินดูแถวนี้ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะรับขอบฟ้าแล้วนะคะ นี่นะคะแสงพระอาทิตย์ก็จะรับขอบฟ้าแล้วนะคะตอนนี้นะคะ มานิกกี้มาจุ๊บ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  ก้าเขาก็สวยแล้ว เดี๋ยวย่าหนิงถ่ายนี่ย่าหนิงก็จะกลับไปดู ก้านะคะก้าย่าหนิงก็จะสวยแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ตาก้าย่าหนิงก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะ อีกประมาณ20 วันนะคะ ชาวบ้านก็จะพากันดำนากัน ทุกคนนะคะ จะดำนากันพร้อมๆกันเลยนะคะเวลาดำก็มีน้ำก็จะ ดำพร้อมๆกันก้าหวานพร้อมๆกันก็จะได้ดำพร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะ ดูวิวตอนค่ำนะคะ ตะวันจะรับขอบฟ้ารับขอบภูเขาค่ะ ตะวันจะรับขอบภูเขา อ้าวเจ้านิกกี้ไปเหยียบก้าเขาแล้ว เดี๋ยวพาลงมาก่อน ออกไปออก มา นี่นะคะ ดูวิวรอบค่ำๆนะคะ พาเดินสำรวจเล่น ตอนเย็นๆ นี่นะคะโอ้ วันเสาร์นี้จะมาแกงเห็ดให้อ๋อแกงหน่อไม้ให้ FC นะคะนี่ขนาดนี้ยังซุดนะคะ ขนาดนี้ยังซุดนะคะ เพราะว่าดินถมใหม่เป็นดินทรายด้วย เสียงเขียดอีบอนิกกี้ไม่ต้องลงเด้อ ไม่ต้องลง ไป น้ำก็ลดเนาะนี่ แต่น้ำวันนั้นน้ำเต็มหมดเลย เขาไม่ปิดค่ากั้นไว้มาน้ำเลยลด เขาปล่อยให้น้ำออกหมด เดี๋ยวบะบวบก็เป็นหมากฝักแล้วนี่ หาดมหา โอ้โหลำไยก็ดกจังเถียงนาน้อยนะคะ บนเถียงนาน้อยนี่นะคะเถียงนาน้อยนะคะ เถียงนาสมัยนั้นตอนนั้น ตอนหลังๆตอนแรกๆนะคะคือเถียงนาเกิดเหตุเถียงนาน้อยตัวนี้นะคะ อะไรมากินใบมะม่วงนี่ อ๋อใบมะม่วงถูกกินสักเกลี้ยงเลยเอ๊ะ มาดูว่าอะไรกินใบมะม่วงนี่ อ๋อนี่ใบมะม่วงร่วงหมดนี่ นี่ใบมะม่วงอ่อนๆนี่มันต้องมีอะไรกิน มันถึงร่วงขนาดนี้มันจะเป็นอะไรนะอย่าบอกนะว่าบงเนาะ อ๋อ มันจะมีอะไรกินใบมะม่วง เดี๋ยวตอนเย็นนี้จะมาไต้ คงเป็นแมงกินูนนะคะ แมงขนุนนะคะ แมงขนุนกินใบมะม่วงมั้งเนาะ นี่ค่ะใบมะม่วง พอมันกินมันก็จะร่วงลงมาอย่างนี้ มันต้องมีแมงขนุนกิน ต้องได้เอาไฟส่องกบมาส่องแมงขนุน ไม่ใช่ถ้าว่าเป็นแมงตัวนี้หรือ เป็นแมงตัวนี้หรือ อาจจะเป็นเนาะ ดูสิคะลำไยโอ้โหลำไยก็ดกมากเลย ดกมากเลยนะคะลำไยนะคะ นี่ นะคะเถียงนาน้อยนะคะ ย่าหนิงติดฝนก็มารออยู่เถียงนาตัวนี้แหละค่ะ ลำไยยังไม่สุก เจ้านิกกี้ไปไหนแล้วไปไหนแล้วนิกกี้ไป เดินไปไปปุ๊ ไปปุ๊ มันรอเราอยู่ นี่ค่ะ ดินตรงนี้ก็ทรุดนะคะ ทางนี่ก็ทรุด ฝนตกแรงมากค่ะ พายุแรงมากเมื่อกี้นี่ ทางไปนาก็ทรุดเลยนะคะนี่ค่ะ พื้นดินทางแถวไปนานี่นะคะ ที่นาแถวบ้านแถวหลังปู่นี่นะคะนี่ ดูสิคะทรุดค่ะ สวยไหมคะวิวนี้นะคะ วิวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนั้นคือภูเหล็กไฟนะคะ ดีค่ะ นี่ก็องค์ปู่นะคะ นี่ก็ภูเหล็กไฟนะคะภูเหล็กไฟที่เห็นเป็นภูเหล็กไฟนะคะ นี่คือองค์ปู่นะคะ นี่คือภูเหล็กไฟนะคะสวยไหมคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะถ้าสวยนะคะ ถ้าสวยแคปหน้าจอไว้ดูนะคะ วิวนี้นะคะภูเหล็กไฟ แล้วก็ป่ายางนะคะ ป่ายางอยู่ ข้างก็จะเป็นวิวที่สวยมากนะคะตอนตัวนี้นะคะ ปู่ก็เหมือนลอยอยู่ที่บนหญ้า ท่ามกลางแห่งป่า บนเขาภูเหล็กไฟก็อยู่บนเขาภูเหล็กไฟนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะตัวนี้นะคะ สวยจริงๆนะคะวิวนี้นะคะ วิวตอนนี้สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ ตอนเวลานี้ก็คือแดดร่มลมตกนะคะเวลานี้นะคะ อากาศอ่อนๆประมาณ5 โมงค่ะ5 โมงเย็นนะคะตอนนี้นะคะ สวยนะคะ นะคะอ้าวเจ้านิกกี้รออยู่นี่อีกไปนิกกี้ไป ยังรออยู่นึกว่าไปแล้วไปไปไป ไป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  มาเด้อมาเด้อ ไม่ยอมไปรอเราจนได้ ให้เราพาไป นานี้จะเป็นนาดินทราย เป็นนาดินทราย นี่ก็สวนมันเขา มันก็สวยขึ้นสวยขึ้นเลยเนาะ อ้าวเจ้านิกกี้เขาไปถ้าเราพามันไป ขยันจริงๆนิกกี้นี่ ไม่พาไปก็ไม่ได้นะคะมันกัด มันว่าเรา กัดเราทำให้เราพามันไป น่าสงสารมันอยู่มันอยากไปหมาเคยไปหมาพาน อ๋อน้ำมันจะมาขังอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้โหถ้ากล้ายาวดำนาได้เลยนี่ ถ้ากล้ายาวดำนาได้เลย หน่อไม้ออกหรือยังเนาะ โหไล่กบแล้วเด้อโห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  อ้าวไล่กบแล้วเด้อ เจอกบแล้วเด้อ เจอกบแล้วไล่กบแล้วเด้อ เจอกบไล่กบแล้วเด้อ ว่าจะกินแกงหน่อไม้ไล่เนาะ โอ้ เจอกบแล้วเด้อ โอ้น้ำนี่ พอดำนาเลยทุ่งนี้ นี่อยากจะดำเด้เนาะนี่เนาะ นี่ ไปตาดำนาแท้ๆนี่ น้ำทั้งนั้นเลยโอ้โห นาไร่นี้นะคะน่าจะเป็นข้าวหญ้าก็ไม่มี โอ้โห สงสัยนาใหม่ อ๋อเขาปรับนาใหม่ตรงนี้เนาะ นี่ เห็นไหมนิกกี้ เห็นกบเห็นเขียดไหม เห็นไหม เออแบบนั้นแหละหากบหาเขียดหาแบบนั้นแหละ เออดำไปดำไปเออเออ หาแบบนั้นแหละ เก่งเก่งเก่ง เออจะไปเดินแต่ทางมันก็ไม่เห็นกบเห็นเขียดตี ก็ต้องไปตามน้ำ อ้าวเจอแล้วมั้งจับจอบมอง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 อยู่ เออ ลงไปหาตามน้ำมันถึงจะเจอ จะเดินไปแถวทางมันก็ไม่เจอแล้ว เห็นไหมล่ะ เห็นไหมนู่นเออหา เห็นไหมหนูไล่ไล่ไล่ เออจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปไปหาหาดมดมหา จุ๊บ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  จุ๊บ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  เสียงเขียดร้องสนั่นหวั่นไหวเลยนิกกี้เอ้ย เขียดออกแล้วค่ำแล้วไปเราก็กลับเถอะนิกกี้ค่ำแล้ว กลับเถอะค่ำแล้ว อ้าวเจอเขียดแล้วลูก โอ้เอา เจอเขียดละมั้ง โอ้ยเขียดมันจะไปอยู่ยังไงแถวนั้นเนาะ โอ้ยเจ้านิกกี้เอ้ย เขียดมันไปแล้ว เขียดมันก็เต้นสิ มันจะไปอยู่ในน้ำได้ยังไง เดินไปเดินไปไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต้นให้เห็น ก็ไล่ตะครุบ เออไปไปไป เดินไปเรื่อยๆมามามา เดินช้าๆช้าๆเดี๋ยวเขียดไปหมด ไปช้าๆ เออ หาแบบนั้นแหละ ไอ้นี่มาเดินทางหามันก็ไม่เห็นต้องหาในน้ำหาเขียดนะ หาเขียดหากบนะ อ้าวเห็นแล้วเยอะ อ้าวควัดใจเลย มันไม่ใช่กบใช่เขียดควัดแบบนั้นเอา อ้าวควัดใหญ่เลย โอ้นิกกี้เอ้ย ไปไปไปกลับเถอะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้วกลับกลับกลับ ไปไปไป กลับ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  ค่ะ นิกกี้รู้จักนะคะถ้าพามาหาแล้วก็ มันก็รู้แล้วมันก็มาหรอไป ขอให้พามาอยากจะมา ไม่มีใครพาเขามา เขาก็อยากจะมา วิวตอนค่ำค่ะ ทุ่งนาและท้องฟ้านะคะ อ้าวไปสิรอทำไม ไปกลับไปไปไป กลับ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  มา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  ลงไปหาอะไรอีก มาเด้อมาเด้อกลับปะเด้อ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อเมื่อเด้อ โอ้ไปแล้วไปแล้ว งั้นคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ